วันนี้เรามาชมบรรยากาศทะเลสาบกันนะคะ เห็นไหมบรรยากาศ ก็จะมีเรือให้นั่งชม แล้วก็ช่วงนี้ก็จะเป็นใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ ช่วงนี้ ข้างหลังอะค่ะ ก็จะเป็น เป็นเรือให้เรานั่งเห็นไหมตรงนั้นน่ะ มีให้เรานั่งออกไปตรงเกาะด้วย ช่วงนี้ใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันมีอะไรบ้าง ข้างๆข้างหลังก็จะแบบ วันนี้ก็นักท่องเที่ยวเยอะนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเรือนั่งไปตรงไหนได้ บรรยากาศสุดยอดเลยค่ะตรงนี้ จะมีที่ถ่ายรูปให้เราด้วย เดี๋ยวเรามาดูค่ะ ถ้าเกิดเรานั่งเรือเนี่ยราคาเท่าไหร่อืมอืมอืมก็ตรงนี้อะค่ะ ก็จะมีเรือ ตรงนี้เราซื้อตั๋วเรือนะคะ ซื้อตั๋วเรือเพื่อที่จะไปนั่งอันนั้นนะคะ เห็นไหมคะ เป็นเป็ดกำลังเข้ามาละ จะออกอีกทีนึงก็สามโมงค่ะ สามโมงจะออกอีกทีนึง ตรงนั้นนะคะ เรือเข้ามาแล้วเห็นไหม เราจะนั่งอันนั้นนะคะ รอสามโมงถึงจะได้ไปนะคะไปนู่นโอ้ข้างหน้านู้นนะคะ ตรงอันนั้นน่ะ ก็จะใบไม้เปลี่ยนสี สวยงามค่ะ เดี๋ยวเราดูรอบๆ นี่นะ บรรยากาศสุดยอดอ่ะ แบบจะเป็นทะเลสาบอะค่ะ อยู่เขตFukushima อยู่เขตFukushima นะคะ เขาอ่านว่าอะไรนะ เขาอ่านว่าโอกินาจิมะ โอกินาจิมะโกะ ตรง ตรงที่ตรงนั้นก็จะเป็นที่เราต้องซื้อตั๋วค่ะ ตรงนั้นตั๋วก็จะมีช่วงสามโมงนะคะ เราก็จะนั่งเรืออันนี้ นั่งเรือตรงข้างหลังเราไปอะค่ะ เรา เรา เราจะนั่งเรือไปกัน ใบไม้เปลี่ยนสีก็อยากไปนะ เห็นไหมตรง ตรงข้างบนน่ะ ข้างบนน่ะเห็นไหมคะ มันแต่ตอนเนี้ยตรงตรงเขตเนี้ยมันยังมันมันยัง มันยังไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยอะไรนะ ยังไม่ค่อยออกออกสีนั่นเท่าไหร่ เดี๋ยวถ้าเกิดไปตรง ตรงบนเขาอีกที่นึงอ่ะแบบจะสวยงามค่ะ เห็นไหมบรรยากาศดีมาก เดี๋ยวเราไปดูกันที่เรืออีกนะคะ ว่าบรรยากาศเป็นยังไงนะคะ เราเข้ามาข้างในกันแล้วค่ะ ก็จะมีที่นั่งให้เรานะคะ ข้างในเห็นไหมคะเรือจะเป็นข้างในจะเป็นที่นั่งแบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เอ้ยนั่งข้างๆนี้ แล้ว ให้เราเลือกให้เราเลือกนั่งได้ค่ะ เป็นที่นั่ง ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ บรรยากาศนะคะ ในเรือ ข้างหลังอ่ะก็จะเป็นแบบ อันนั้นนะข้างหลังแบบใบไม้เปลี่ยนสีภูเขาก็สวยค่ะเห็นไหมคะ ภูเขาสวย แล้วเรียกว่าตรงเลนั้นน่ะเห็นว่า ถ้าเกิดเรามาช้าก็ประมาณอีกประมาณอีกสองอาทิตย์อะจะเป็นสีจะเปลี่ยนเป็นสีสีส้มแล้วค่ะตรงนี้นะคะ ตรงเขานั้นอ่ะเปลี่ยนเป็นสีส้มจะสวย สุดยอดมากเลย ตอนนี้เรือกำลังวนกลับนะคะ กำลังวนกลับ ก็คงจะมาสิบห้าทีกลับสิบห้าทีก็ใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีค่ะ เดี๋ยวเราไปข้างหน้าเรือกันนะคะอันนี้จะเป็นบรรยากาศข้างใน นะคะ เราไปข้างหน้า บรรยากาศตรงนี้ เดี๋ยวมาดูที่นะคะ มาดูฝั่งทางนี้ ดูบรรยากาศค่ะ ใบไม้เปลี่ยนสีเห็นไหมคะ ก็ไปสิบห้าทีกลับ สิบห้านาทีเท่านั้น เราได้เวลาลงกันแล้วค่ะ เดี๋ยวเรา ございました。บรรยากาศค่ะเรือ เราลงจากเรือแล้วนะคะ ลงจากเรือกันแล้ว สุดยอดตรงนี้น้ำประปาอาจิมาโซโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูนกเป็ดน้ำตรงข้างหน้านะคะ สุดยอดมาก ถ้าเกิดเรามา ถ้าเกิดเรามาแบบว่าอีกอีกสองอาทิตย์อะถ้าเกิดเรามาอีกอะจะเห็นตรงนี้แดงหมดเลยนะคะ ตรงเนี้ยตรง จะเป็นต้นไม้จะเป็นใบไม้เปลี่ยนสีอะค่ะ ถ้าเรามาเร็วกว่านี้นะเออไม่ใช่ถ้าเรามาช้ากว่านี้นะ อันนี้เรามาเร็วไปหน่อย ก็เลย ใบไม้ก็เลยเปลี่ยนสีแค่แบบ แค่แบบนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวเราไปดูเป็ดนกเป็ดน้ำกันนะคะ เห็นไหมคะบรรยากาศ ทัวร์จะเยอะค่ะ จะเป็นทัวร์ ทัวร์ต่างชาตินะคะ ทัวร์ต่างชาติจะเยอะ เดี๋ยวเราไปดูนกเป็ดน้ำกันตอนที่มา ตรงนั้นนะคะนกเป็ดน้ำจะเยอะเลย แต่ตอนนี้เขาลงไปข้างล่างหมดละแต่กี้คือเกาะอยู่บน อยู่ข้างบนเต็มเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ ส่วนมากเป็นจีน ส่วนมากจะเป็นนักท่องเที่ยวจีนค่ะ เยอะเลยนั่นน่ะเยอะเลยแต่เราก็ อะตรงนู้นไงเต็ปมานี่มานี่มานี่เต็ปมานี่เร็ว ลงไปข้างล่างกันนะคะ ข้างล่างจะมีนกเป็ดน้ำเห็นไหม เราไปข้างล่างกันค่ะ ตรงนี้เยอะเลย เห็นไหมคะ สุดยอดมาก นี่ค่ะ เขาก็จะมาลอยแบบนี้สุดยอดมาก แล้วน้ำ น้ำทะเลสาบเนาะ ก็แบบจะใสๆ เยอะมากเลยค่ะ ส่วนมากจะเป็นนักท่องเที่ยวจีนนะคะ จะแบบตะกี้จะเห็นเป็น เป็นรถทัวร์เลย จะเป็น จะเป็นรถทัวร์เลยนะคะ เนี่ยสวยงามดูซินี่ เห็นไหม น่ารักมาก เยอะแยะเลยอะ ดูเขาดูดูดูเขา เยอะมาก สุดยอดเลยค่ะ ตะกี้ที่นั่งเรือนั้นนะคะ ที่นั่งเรือตรงนั้นไป ไปชม ไปชมทางเขาจะไปสิบห้านาทีกลับสิบห้านาที เรือเป็ดอะค่ะ เดี๋ยวเรามาถ่ายกับเป็ดกันนะคะ ดูว่าเขาเขาจะหนีเราไหม หรือว่าเขาจะหนีเราไหม ข้างหลังข้างหลัง เขาจะลงไปน้ำกันหมดแล้วอะเห็นไหมเต็มเลยตรงน้ำอะ ข้างหลังก็มีนะ มีตัวนี้ตัวนี้หนีแล้วหนีหนีแล้วละสงสัยจะกลัว หนี บรรยากาศนะคะ ตอนนี้ก็เย็นแล้ว ตอนนี้เย็นแล้วค่ะ มาซามิจะเล่นอยู่ข้างหลังนะคะ มาซามิเห็นไหมเขาจะอยู่ข้างหลัง เดี๋ยวข้างหลังดูบรรยากาศ แอร์ใบไม้เปลี่ยนสีค่ะ ใบไม้เปลี่ยนสีข้างหลังนะคะ ก็จะแบบ อืม <chuckles> มาซามิเรียกละเดี๋ยวไปทางนู้นค่ะ อะไร โอ้ ก็เยอะเลยนะคะ